รีบแก้โค้ดให้ถูกต้อง ดีกว่า โอเค เริ่มต้น ต่อกันเลย ไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Star Wars Survival เนี่ยหรือ Dream Craft นั่นเองนะครับ โดย part นี้ครับ อย่างที่ผมบอกไว้ผมจะไปหา Redstone กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอปรับ setting นิดนึง เสียงรู้สึกเบาไปมากนะครับ โอเค มาเราต้องขุดหินเพิ่มก่อนนะครับ ตอนนี้เช้าหรือยังนะครับ ยังไม่รู้นะครับ อ้าวเช้าแล้วนี่ว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราอ้าวนี่แร่อะไรวะเนี่ย โออะไรเนี่ย โอซัมอะไรเนี่ยโอซัมบอดี้ ไม่รู้อะอ้าวพัง ลืมไปเลยว่าเคยจะพังนะครับ ลืมไปเลยว่าที่ขุดเรากำลังจะพังในไม่ช้านะครับ มันเมื่อมันพังแล้วนะครับ เราก็ต้องทำใหม่นะครับ โอเค คือใน part นี้ที่ผมกะว่าจะให้ได้คือผมอยากได้ของดีๆใน part นี้เลยคือ lightsaber นั่นเองครับ เราก็จะทำการลงไปด้านล่างนะเพื่อไปทำการหา lightsaber นะครับส่วนประกอบของ lightsaber รู้สึกครั้งที่ก่อนนะครับ ผมยังดูไม่ครบนะครับ saber นะครับ อ้าว นี่ผมเขียน saber ผิดใช่ไหมนะครับ โอเค แบบนี้ก็ได้ครับ lightsaber เนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งคือนี้ครับ ผมดูผิด ฮะ เลิกเลิกเลิกไม่ต้องหาแล้ว ไปหาแกะกันดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยว แบบหนึ่งนะครับ กดปุ่มไหนวันนี้ set point นี่อะไรเนี่ย โอ้ แผนที่ดำมืดอย่างนี้นี่ขอบายนะครับ โอเค เราจะเริ่มจากการวิ่งหาแกะในป่านะครับกูจะเดทสิ โอเค ในป่ามันจะมีแกะไหมเนี่ยครับ รู้สึกเรายังตามหาแกะไม่เจอเลยนะ วิ่งหาแกะดีกว่าครับ เราเน้นความเร็วครับ อาหารรถเรายังมีของกินอยู่ครับ เราจะเน้นตรงเดียวแล้วกันครับ X อยู่ประมาณนี้ครับ เสียงตัวเตียอะไรเนี่ย หายใจลดใส่อีก หรือว่าตัวเราเอง โอ้โห ยิ่งฝ่าโซนิกนี่ครับ โซนิกนี่ยังต้องอายกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเจอความเมฟของเรานี่เองเนี่ยครับมาดูความเท่ของเรานิดนึงเนี่ยครับ ย่า Star Wars ฮะ เพื่อนบ้านหวัดดี ไหนมาทำอะไรที่เนี่ย อะไรอะไรเลดีวะอ๋อ กินเลแล้วอร่อยดีใช่ไหม โห ปืนสวยว่ะ โอ้แกนี่เองใช่ไหม ตกใจมากเลยนะเนี่ย ขอฆ่าแล้วกัน อุ้ย เฮ้อ ขอบคุณ drop อะไรบ้างวะเนี่ย เห็น drop อะไรเลย อุ้ย ไม่ drop อะไรเลยครับ แต่เราต้องหาอาหารแล้วนะเนี่ย นี่ผมเปิดหมวดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ดิ ทำไม เปิดหมวด normal นี่ แป๊บหนึ่งผมเป็นพวกอยู่บนโลก normal ไม่ได้ครับ ต้องเป็น easy เท่านั้นนะครับ ถึงจะอยู่รอดได้นะครับ กากเกยเนี่ยบรรยายกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค งั้นเราเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ หูยังเดินไม่ไปถึงไหนเลย กลับบ้านแล้วนี่ครับ กลัวหลงมากกว่านะครับ เพราะเราไม่มี set point ด้วยนี่ เดี๋ยวไปบุกถ้ำต่อกันก่อนก็ได้ครับ โอเคโหแต่ผมอยากประจนภัยนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวทำกล่องเพิ่มกันก่อนแล้วกันครับ ก่อนไปประจนภัยนะครับ <laughs> เดี๋ยวกลัวเวลาหมดนะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาหมดนี่คือดึกก่อนนะครับ เอานั่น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 เอามาโอเค วางไว้นี่นะครับ ทิ้งของพวกนี้ไว้นะครับ แล้วที่เหลือเราก็เอาซุปไปนะครับ ซุปหมดแล้วนี่ อ้าว โอ้โหเหลือหนึ่งครับ โอเคไป <coughs> เราจะลองไปหาแกะฝั่งนู้นดูแล้วกันนะครับ โอ้ได้ยินเสียงอีกแล้ว มา dead เป็น dead ครับ dead มันแค่ตัวเลข แต่ก็ไม่อยากเสียของไปนะ จริงๆที่ผมไม่กลัวตายครับ แต่ว่ากลัวตกใจตอนเจอมันนะครับ ผมถึงไม่ค่อยชอบเล่นในพวก game ตกใจอย่าง Five Nights at Furby เนี่ยเอ้ย Furby เหรอ Freddy เออ Freddy Furby เฉยเลย เอ้าเฮ้ย เออจริงด้วย นั่นไงเห็ด เฮ้ยแต่ไอเห็ดที่เราขาดคือเห็ดแดงนี่หว่า ไม่ใช่เห็ดไอเนี่ย โอ้โห เวลคัมกันเลย มองหน้าหันมาทางนี้ทำไม โอ้โห ฟุยตัวเบิกใหญ่บึกบึนทุกตัวเนี่ยครับ ตรงนี้มันน่าจะเป็นที่เกิดของแกะไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ของพวกแก เวรแล้ว ที่ฉันกลัวคือพวกแกแล้วเนี่ย ตรงนี้มันต้องมีแกะดีไม่ใช่พวกแก โอ้ my god ผมกลัวจะหลงแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้น ตัวนั้น ตัวนั้น กลับก่อนครับเรา ยังไม่สามารถที่จะสู้กับตัวนั้นได้ในระยะเดี่ยวๆได้ครับ กลับเลยครับ อุ้ย ไอตัวนี้อันตรายมาก มันอยู่ตามทั่วไปเลยนี่ ไอ้บ้า อย่ามอง หน้าฉันเหมือนยายญาติแกเหรอ อย่า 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 อย่านะครับ ผ่านเสียงครับ กลัวจนเสียงหลงแล้วเนี่ย หวัดดี เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ นั่นน่าจะเป็นแบบญาติที่เคยห่างหายกันมานานนะครับ เมื่อ2 วินาทีที่แล้วเนี่ย เฮ้ยหวัดดี นายพวกเดียวกันหรือเปล่าวะจำได้เนี่ยโอ้โหเลือดมันเยอะว่ะ พวกเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ครับ รู้แค่ว่าเราสู้กับมันไม่ได้ครับ สู้ทีนี่ มีได้นะครับ นี่คือ scrap เหรอ metal มันคืออะไรครับ ไม่รู้เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่า โอ้ my god เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่อันตรายเหลือเกินเนี่ย เกินบรรยายจริงๆ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเห็นเราครับ เอ้ยยังกับเอ็กซ์คาลิเบอร์ วิ่งดิ เราหนีมันไม่พ้นแน่ครับ ถ้าเราโดนมันเห็น ไฟก็ไฟ โอ้โห อยู่ในน้ำมันเสียเปรียบครับ มันก็แค่ล้นได้ โอ้โห อยู่ใกล้ชายกิจ โอ้โห เมื่อกี้ยังกระดาลี่ ใกล้ชิดแบบ ตาจ้องหน้า แบบใจตรงกันหรือเปล่า โอ้โห ฉันไม่ใจตรงกันกับแกด้วย ถ้าใจตรงกันฉันคงวิ่งหนีแกทันนะครับ เฮ้ย วิ่งหนีแกรอดเนี่ย ไม่ใช่ทันเนี่ย ทันนี่คือเมื่อกี้เลยนะครับ ทันตาเห็นเนี่ย ตาจ้องตาเนี่ย ฟันนี่แทบจะขบกันอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ที่เราต้องการคือชุดเกราะครับในการสู้กับตัวนั้นครับ ตอนนี้อาหารเราหมดแล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งเราจะไปบุก ไม่ใช่ดิ เราจะเดินไปปกติก็ไม่ได้ด้วยครับ เห็นเลยว่าเราสู้ไม่ได้ครับ โอ้ อยู่ในเมืองรู้สึกอันตรายพอๆกันเนี่ย ไม่รู้ครับ แต่เราต้องปักไฟในเหมืองไม่ให้แบบมันมืดเกินไปก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยว บ้านเราจะเป็นจุดอันตรายแทนครับ โอเค มีถ่านเหลือใช้แล้วครับ แต่ว่าไม่มีพวกสัตว์อะไรให้เรามาล่าเลย มีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ นี่มันคือหินอะไรครับ หินนี้อันตรายครับ โอ้หินนี้มันจะกิน พื้นนี่ ใช่ป่ะ โอ้ สุดทางสักทีครับ โอเค เดี๋ยวคุณเลยกันไปก่อนก็ได้ครับ ผมช็อกเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นเพชรเป็นส่วนประกอบของ lightsaber เนี่ย เมื่อวานก็ เมื่อวานนะพอเราถ่ายเมื่อวานกันนะครับ ช็อกกันเลยทีเดียวครับแบบโอ้สุดยอดหาง่ายขนาดนั้นเชียวหรอ lightsaber เนี่ย เลย light นะครับเฉิดฉายเลยนะครับเชน light เนี่ย ซันไบเนี่ยก็อร่อยเนี่ยโฆษณาให้เขาเลยเนี่ยไม่ได้เงินสักบาทเลยครับ ได้ก็ดีนะครับ ดีใจมาก <laughs> จะได้ไปซื้อ อย่างอื่นมากินเนี่ยครับไอตรงไอติมก็อร่อยนะครับ นอกเรื่องก็ไปตั้งไกลเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้โห คริสตัล yellow ครับดาบเลเซอร์สีเหลือง <laughs> ยังไม่เคยเห็นในเรื่อง Star Wars เลยดาบเลเซอร์สีเหลืองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เราต้อง protect home เรานิดนึงนะครับ หรือ house นั่นเองนะครับ ปึ๊บนะครับ โอเคครับชีเชนไลท์เนี่ย ป้องกันแมลงกัดต่อยนะครับไอ้เมื่อกี้มันก็เป็นแค่แมลงตัวเล็กๆนะครับ วิ่งผ่านหน้านะครับเฉาะนี่เลือดออกเลยนะ โอเค เดี๋ยวปิดให้หมดก่อน นะครับ ถือว่าเป็น protection ขั้นสูงสุดละกันนะครับของฐานเรานั่นเองนะครับ คือตอนนี้ปัญหาของเราคืออาหารไม่มีเลยครับ เตียงเราก็ไม่มีด้วย ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราเล่นคนเดียวด้วยนะครับ ยิ่งคนกลัวง่ายอย่างผมเนี่ยครับก็ เป็นไปได้ยากนะครับที่จะรอดนะครับ ซึ่งมันจะมืดอย่างนะครับ ปัญหาอย่างนึงคือเราข้ามคืนไม่ได้ครับ โอเคเรามีคริสตัลแล้วครับ เหล็กได้เหล็กมาแล้วนะครับ เอาเหล็กมา อันนี้โอเค มืดยัง ยังนะ ขอไปหาของก่อนครับ เอาโอออกหน่อย เรายังไม่หาที่ครับ โอ้ เฮ้ย นั่นอะไรวะเนี่ย อ๋อ ปลาหมึก โอ้โห ตกใจว่าเป็นไอตัวเร็วเมื่อกี้ครับ หลอนมากไอตัวเร็วอะ แป๊บหนึ่งเราต้องการของก่อนครับ มันจะมืดแล้ว อุ้ย เอาไงดี อาหารไม่มีเลย นี่มันมืดแล้วนี่ว่า เราวิ่งแล้วไม่มีสัตว์อะไรอยู่ในป่าเลยครับ เข้าบ้านก่อนแล้วกันครับ เรายังคงไม่อยากได้เดทเขาเพิ่มใช่ไหม เว้นหยุดตอนนี้ไม่ได้ครับ อาหารจะหมดแล้ว โอ้ my god my good เมื่อกี้นะครับ หลังจากที่เราได้ไปดูข้างนอกนะครับ สรุปได้ว่าไอ้พวกนี้ครับ มันเกิดตามธรรมชาติ โอ้แม่เจ้า มันธรรมชาติหรือเนี่ย แค่ตัวเดียวก็ลำบากจะแทบขนหัวลุกกันแล้ว ไอ้นี่มันถึงเรียกกับว่าธรรมชาติกันเลยทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวจะเขียนคำว่าขอลงไปนะเพื่อเราจะได้รู้ว่ามัน ทำอะไรได้บ้าง เอ้า โอ้ มันต้อง advance นะครับ advance กับแร่ nether quartz นะครับ อ๋อ ยกเว้นไอ้ shovel นะครับ shovel ถือว่า เฮ้ย หรือว่า อ๋อ ใช้อย่างเดียวก็ได้ครับ คือมันถือว่ามันเป็นควอตอย่างเดียวไง ไหนเราขอดูสุขภาพ เอ้ย สุขภาพ ศักยภาพของดาบนิดนึงเนี่ยครับว่ามันจะเทพขนาดไหนเนี่ยครับ มาลองนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ เหมือนจะใช้ได้เหมือนกันเนี่ย นี่ หู ไหนขอลองหน่อยนะครับ จะถือว่าเร็วขนาดไหนเชียวนะครับ หูถือว่าเร็วกว่านี้นิดหน่อยนะครับ หรือว่าคิดไปเองเนี่ย ไหนดูดีนะครับ เท่ากันนี่หว่านะครับ ไม่ต่างกันมากมายครับ ก็เก็บเข้าไปครับ แล้วเราจะลอง test ดูนะครับ โอ้ใช่ใช่ลองทำดาบนี้ดาบจะได้ damage เท่าไหร่ ตรงนี้แร่นี้รู้สึกเห็นอยู่ตามปลายในถ้ำนะครับ damage 6ว่าแรงแรงแรง แรงใช้ได้ แต่อาหารหมดแล้ว เอาไง เอาไงดีครับ นี่มันมีพวก book ด้วย เรามาอ่านกันหน่อยดีกว่านะครับ ไอ้พวกนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับ ยอมรับไปเต็มๆนะครับ เต็มอกเลยนะครับ blacklist นะครับ for block นะครับ แล้วก็ โอ้โห โอเคครับ สมมุติว่าอ่านจบแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่อยากอ่านนะ แต่อ่านไม่ได้ออกนั่นเองนะครับ บล็อกนะครับ นี่คือสอน craft ใช่ไหม อันนี้เป็นพวกของเนี่ยครับ ถึงผมบอกว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับ เพราะมันจะแนะนำของที่จำเป็นต้องใช้ใน mod นี้หลักๆ นั่นเองครับ รู้สึกยังไม่มีอะไรที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ยครับ ในตอนนี้ เฮ้ย เมื่อกี้มีปุ่มล้วนๆเลย อ๋อ เป็นแผ่น เขาเรียกว่า build button โอ้โห นี่อะไรเนี่ย auto anvil มีระดับ automatic ด้วยครับ spawn เฮ้ย เรามีสิทธิ์ได้ spawn ด้วยการหา slime เหรอเนี่ย villager highlighter โอ้โห ของเด็ดของดัง สุดยอดครับ iron bar ครับ ทำคล้ายๆแบบฝาท่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือ XP Butler อันนี้คืออะไรเนี่ย Drawing Table โห นี่ครับ นี่คือมือผ่านเนี่ยครับ ขอผ่านเลยนะครับ น้องพับขอผ่านนะครับ ไม่ใช่น้องพับขอสองนะครับ ไอ้นี่คืออะไรอีกวันเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ยครับ ฮะ <laughs> เพิ่งรู้ spawn มาทำอย่างนี้ได้นะครับ สุดยอดจริงๆเนี่ยโอ้มีการดูวิดีโอบน YouTube ด้วยครับ วัดวิดีโอเนี่ย โอเคนะ หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เกี่ยวกับอาหารเนี่ย ไอ้นี่มันคืออะไรครับ มันมีอะไรกินได้บ้างไหมครับ เอากินได้เหรอ เฮ้ยแสดงว่าอ๋อไอเนื้อไอตัวเมื่อกี้ นี่ผมจำเป็นต้องไปล่ามันใช่ไหมเพื่อหาเนื้อเนี่ย นี่ผมต้องกินเนื้อกบหรือนี่ What the fuck เฮ้ย อย่ามานะเฟ้ย เอามา อย่ามาโอ้ตกใจตัวอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ โอเคครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ต้องลองดูนะครับ โอ้โห ได้3ถือว่าโอเคอยู่ นะ เดี๋ยววันหลังเราจะไปล่ามันเยอะๆนะครับ เพราะมันไม่ได้สู้ยากมากครับ แต่ปัญหาคือไอ้พวก2ตัวนี้มันชอบอยู่ใกล้ๆกันครับ เป็นพวกอยู่ร่วมกันนั่นเองครับ สัตว์มีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ เป็นแบบ ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ วันนี้มาสอนวิทย์นะครับ ไม่ได้เล่น Minecraft นะครับ ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราคราฟไฟเพิ่ม โอเคพอดีเลยเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างมาคู่กันนะครับ 2อันนี้เนี่ย เพราะมันพอดีกันนะครับ โอเค มา ไปลุยถ้ำมันต่อดีกว่าครับ นี่โห จริงๆอะผมชอบ ค้อนมากเลยครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้ มันไม่มี mod ทำอาวุธนี่ครับ แต่ตอนนี้มันมีแล้วนี่ครับ ถือว่าแหลมเป็ดนะครับ โอ้โหเสียงถ้ำทักทายนะครับอยากจะมาทักทายเหลือเกินนะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันนึงด้านในมันมีอะไรวะเนี่ย โอ้โหต้องเรียกว่าไม่ธรรมดาอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น โอ้ย เวทแล้วนี่ครับ วู้ อันตรายน่าดูนี่ครับ เดี๋ยวขุดแร่ควอตกันก่อนเนี่ยครับ ชอบแร่ควอตเนี่ยครับ ขุดได้มา2อันนะครับ ซึ่งเราก็ใช้หมดไปแล้ว อย่ามานะเฟยนะมาเฟยนี่มีด่านะครับ โอเคยังไม่มีอะไร บอกตรงนะว่าผมเล่น Minecraft อยู่ดีๆก็หลอนเองได้นะครับไม่ต้องมีใครมาแบบกระตุ้นต่อมอะไรนะครับหลอนเองเลยนะครับ โอเค ได้ silver อีกแล้วนะครับ silver นี่มันกระสุนหรือเปล่านั่นมัน silver bullet นะครับ โอเคขึ้นไปดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะลองไปเปิดทางด้านล่างกันนะครับที่เรากลัวกันมากมายนะครับ มันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับรู้แค่ว่ามีเหล็กครับ แล้วก็ตันเลยครับ ขายโออิชินี่ครับตันนี่ครับ นี่เล่นมุกอะไรวะเนี่ยอยากจะร้องไห้นะครับกลัวอะไรวะเนี่ยกลัวทางตันนะครับ อ๋อแสดงว่าผมกลัวชาเขียวนะครับมันเป็น codename บอกว่ากลัวชาเขียวแบบลับๆนะครับเฮ้ยเหล็กเยอะว่ะเหล็กเยอะตรงนี้เหล็กเยอะมาก เราอาจจะได้ทำชุดเกราะก็ได้ แต่จริงผมยังไม่ค่อยอยากใช้เหล็กทำชุดเกราะนะแต่กลัวโดนเดทเขาอะครับก็ ถือว่า safety ไว้ก่อน แลกขวาแลกขวาสุดยอด เฮ้ยด้านบนมีอีกเหรอ เฮ้ยด้านบนมีอีกเหรอครับ เฮ้ยแต่ด้านบนเหมือนปักไฟไปแล้วนั่นน่ะ หรือมีลาวาวะ ผมรู้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไอทางที่ผมเห็นแร่ควอนี่คือมันคือแบบทางเคยญาติกันนะครับญาติกันเลย ทางเดียวกันเลยนี่ครับ ว่าแล้วเนี่ยว่าแร่ควอผมเห็นมาจากไหนอันนี้มันเป็นถ้ำใหญ่เชื่อมกันหมดนี่นะ โอเควางไว้ครับแล้วเราขุดแร่ควอกันเติร์ดนะครับ โอเคแร่ควอมีก็บางทีมันก็ไม่ได้หา ยากสักเกินไปนะแต่ว่าก็ไม่ได้หาง่ายเกินนะครับ จนแบบว่าลกลุงลังเหมือนเหล็กนะครับไม่ใช่เหมือนเหล็กเหมือนถ่าน เดี๋ยวเราขุดแร่ควอตรงนี้ก่อน โอเคสุดท้ายแล้วก็ได้รู้ความจริงนะครับที่ได้เจอเนี่ยว่าการทำ lightsaber เนี่ยมันไม่ได้เรื่องง่ายครับและการอยู่ชีวิตด้านนอกเนี่ย เป็นอะไรที่เอาตัวรอดยากมากนะครับ หลักๆถ้ำก็มีแค่นี้เหรอเฮ้ยตกลงมีแค่นี้เหรอคิดว่าจะใหญ่กว่านี้ เขาเรียกว่าเข็มขัดสั้นครับคาดไม่ถึงนั่นเองเนี่ย ผมนี่เฮ้องงกันเลยทีเดียวเนี่ยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปิด part กันดีกว่านะครับ part นี้ก็ถึงจะไม่ได้คืบหน้าอะไรเกี่ยวกับ บ้านของเราครับ หรืออุปกรณ์ lightsaber ของเรา แต่ว่าอย่างน้อยเราได้รู้นะครับว่าเราควรจะเดินไปทางไหนต่อนะครับ ไอ้แร่ copper นี่ยังไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ แต่เราอะไรเนี่ย New O Miner นะครับ อ๋อ โอเคโอเคโอเคนะครับ เข้าใจครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ นี่มันแร่อะไร อ๋อ silver silver นี่ครับ silver ออกไปเนี่ยครับนี่เผื่อจะได้อีกแร่หนึ่งนะครับ มันมี achievement มาใหม่เยอะ achievement นะครับ เหลือเพชรใช่ไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปปิด part กันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกด like subscribe นะครับ เจอกันใน part หน้านะครับ ถ้ามีอะไรอยากให้ผมทำนะครับ หรือมีอะไรอยากแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะผมอ่านตลอดนะครับ แต่ถ้าผมไม่ตอบแสดงว่าผมไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ หรือตอบไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่มีปุ่มตอบกลับนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมบอกนะสรุปวันนี้ก็คือเรานะครับได้รู้ว่า lightsaber มันต้องทำยากกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับ เราต้องหาอาหารแบบใหม่คือไปฆ่ากบแทนที่จะฆ่าสัตว์นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ เราๆแค่นี้ครับที่คืบหน้าใน part นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ